เอาละครับคููเดวันนี้บิ๊กแมตช์ครับอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีคู่ที่ไล่ชิงหัวตารางนะครับแล้ดล่าสุดก็ฟอร์มดีทั้งคู่ครับแมนสตซิตี้ฟอร์มกลับมาหลายนัดแล้วครับ นอเซนอลนฟอร์มก็คงที่นะครับมีประตูทุกนัดครับร์เซนนลเอฟก็พิ่งเข้าอยู่ฟาแชมเปี้ยนลีกชนะไปสามหนึ่งครับล่าสุดท้ายมีเซอร์ไพรส์กันตลอดรับช่วงนี้และค่ำคืนนี้ จะเป็นยังไงบ้างหนอชมกันได้เลยแล้วเพื่อนๆคิดว่าคืนนี้ผลจะเป็นยังไงครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันไม่ได้เลยหลายชื่อตัวจริงอาร์เซนน้อยเงี้ยครับสามสามอ่ะ This is the Manchester City starting 11. The man alongside Manuela Kanji in the centre of defence. Bernardo Silva plays alongside Rodri in the middle of the park. And the main man in attack is Erling Hart. เดี๋ยวโยเล็วมาเลยทัสซาทัสซาคุมาไรโอ้โตัดบอลได้ครับบริการแล้วซาก้าซาก้าดึงสวยครับแล้วหลบมาสวยดึงสูงเลยครับใชยห้าแหวนครับ 3 3. Oh, oh. Well, let's look at this again. It's it's the really I couldn't see him missing from there. He made a strong connection. It's a nice goal. That. we we Go, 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 there And the game restarts with a score 1 0. Joshua Onto Looking to put the cross in. Yeah, i But it's come to nothing. right. ยกมาให้สากาครับ,บาารนี่ครับคีแมนทั้งคู่นะครับโดอร์บอยกับโอลิการ์ครับแล้วมาดูลูกนี้ไหลยิอองเอาสองสูงเลยครับอะไรครับเนี่วันนี้มาสิ่งหนาบแทบแตกเลยครับ โอกาสสองครั้งนี่ครับเซนนอนยิงสองลูกเลยครับโอ้โหวันนี้จะเป็นเหมือนเบนฟอร์ดเมื่อวานหรือเปล่า boy Guardiola. doors Promising-looking attack from City. But it will now be tidied up and cleared away. Lay. Lay him. Ah, yeah, Come on, come Come on, now am not going up. Good work from Arsenal to win back possession. <coughs> Joshua Vardion. <coughs> Bernardo Silva. Now with Foden. I'm mm -hmm. yeah, mm -hmm. going to go ahead De Bruyne. De Bruyne. Yes, sir. ย้ายโยมาโะโวยใจย้อนหลังครับโอ้โหถ้าไฟครับ,รบนี่ากาใช้ความเร็วครับดูรับไฟมาเหมือนกันแต่ไม่ผ่าน <White. S 1> ไไวนี่กาดน้องสกัดออกหลังไปครับ กองเียสิ่งนันตอนนี้สนามแตกครับเสียบอลครับฮาเว โอ้ยนี่เัาแน่นไปหมดนะบอสเซนนประกบถึงตัวครับู้เล่นจ่ายมาลูกนี้เอามาครับยังไงครับฮามเาหมือนตินอการ ซาคาไปแล้วครับ <ardo> Silva. ตอนนี้แมนซิสตี้เริ่มตั้งหลักได้แล้วครับแล้วมาเลยครับกิล yeah, ิชเอาซ้ายครับจนตีมาฮาเลนไม่ผ่าน,นครับฮาเลนยันนไม่ได้โอกาสงา่างดีดีนะ Could be something building for City here. Or mm -hmm. They were getting interested in there, but not anymore. Right. Havertz. Hossa. Nice. On to Rice. Hi oh, Havertz. And there was Ham to Mullah Hossa. What a performance this has been so far. นี่ครับเบิกตาดูโลกเลยครับสามศูนยวัไปหมดเลยครับแมนเชสเตอรวันนี้โอ้โห็นไม่ขึ้นเกมแรกเลยครับยิงไปสามลูกเลยครับแมนเชสตเสตอร

In half time now, and Arsenal have been really oh on their boy. game so far. <laughs> a strong display. Yeah, this has been a really good first half performance. they dictated the pace of the game on the whole. They've made some really good opportunities, too. I'm sure the manager will be happy going into the break with this advantage. No, no. And a really cheap corner conceded, in fact, gifted away. Mèn xí hấp Đi qua pha, hong đế mông Ủa hù, lấy nha Xếp đi đuôi phòng bản thân nhá Khai thanh lục mạc, rõ xa Hẻo lãi đai hấp Đây gặp Tommy Yasu hey, ah, Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne Rodri แนวรุ่นี้มาาเล่นโอ้โหจะไปครับยากไปแต่ว่าเอาโอ้กรรมการเอาหมดเวลาที่แรงครับแม่มันก็จะมีจุดโทษครับโอ้โ้อาซอน ถึงแรกกไป3-0โอ้โหผักชมโคชานสักคู่เดียวครับเป็บจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับน้ำไปสั้นไหม i mm -hmm. well, look promising. Ben yeah. <coughs> White. Why? Wow. he <coughs> recovering possession well? Good boy. Phil Poden ฮัตตอัตติแตีเยอะโอ้โหแล้วลูกนี้ฉลบมากะปัดไม่ได้ัตตตีเยอะเยแล้วกวาดแชมป์ไปเยอะมากแล้วมาไ่้ จะต้องหานักเตะเสริมครับหลังจบซีซั่นนี้ครับแมนยูโอ้โหแมนซิตี้โอวอและไม่ได้รูเบนรูเบนเข้าซ้ายเรายิยงติดระยะเข้ามเล่นเป็นกองหน้าเลยครับลูกนี้ Leandro Trossard, Jorginho, Havertz, Martin Odegaard, Tommy Yasu, here's Tommy Yasu, Odegaard, Walker, and with Foden. Roderick, Bernardo Silva, onto Grealish, De Bruyne, and that's nicely won to see off the threat, Bernardo, right huh? Grealish, Bernardo Silva, โอ้โหลายย่าเซฟลูกนี้ทีมเยสุใช้ความเร็วครับไหลมาสากาโว้ยสุดนะครับเฮฟเวนเดบรอย์นะโคเดนฮาแลนด์ครับนี่ครับไม่ผีเกครับปิดถึงตัวตลอดครับฮาแลนด์ยิงเอา He's off celebrating. Black. Here it is again, and he catches this so well. It's a great technique. The power just takes it past the goalkeeper. Oh yeah, man. เจ้าหนมสัญญาสิปีนะครับมีของดีแน่นอนนะครับนี่ครับเปลี่ยนลงมาบอกแท็ติกเพื่อนแนละ้วที 1. 1> <Yas> ่ยาสุแล้วกาเบรียลโรจินย่กาเบรียล Tommy Yasu, Leandro Trossard. They're not getting close enough here. Arte. Yeah, Thomas. Tomas. Having to stay patient here. <laughs> Bernardo Silva. This is a message for all the way supporters. Grealish, It is done. Josco On onto Grealish, Vardion, Bernardo Silva, Rodri, and with Foden. There, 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 ใครเข้าเวทมาร์ตินอร์ดกมาแล้วครับหุดมาแล้วครับไว้แล้วไหลมาแล้วยิงกุคูชนสาอ้าวเรียบลเลยครับไทรวรัคก์ the replay. And I think any way you look at this, it's going to go down. See, you didn't lay up all the way. Yeah, all the way. If I am in the air, so back underway. 4 1 now. The boy. Now deployed. Bernardo Silva. And a door าแดนไหลมาลูกนี้แบนาโดไม่ได้ยิงนะงไงเหเห็นลำหน้าไปนะออกหาแ่นออกเลยครับไม่ได้ผลง,งานก็วันนี้ Be in possession from Arsenal. I'll go up. Jack Grealish. And we've folded. He's lost the ball. Yes, chance is gone. it. Dutch in joke. now. Leandro Trossard. Thomas. Thomas Joke, who's in the lane. Buy that's hmm. where the attack ends, overcooked and behind. Life in the lure, look at it. Doku. Arsenal with the ball again. Yes, มาสดเแล้วท่าสาโอ้โหแล้วจะเข้าสู่ช่วงท่เวลาแล้วครับทายเกมดูกรวั e ดลสเดเน้เนกาด้ามนเตอ้าวไม่ใช่ครับ เป็นโอกาสสุดท้ายของอาร์เซนอลครับอาฮาเวตอายฮาเแทงเอาไว้ไหวไหลมาเอาเรกาดแล้วไหลมาลูกนี้เด้อโอ้โห้สากายิงตีเยอะอ้าวแล้วเป็นจุดโทษครับลูกนี้โอ้โหดราม่าในดราม่าเลยครับเออดูภาพช้าอีกทีแล้วอื้อหือ เขา,าจะเขายูนี่จะปิดบัญชีได้ไหมครับอืมเรียบร้อยเอาชนะตาถงตันหนึ่งครับอาร์เซนอลนี่วิ่งมาดีใจข้างสนามกับอาร์เตต้า Here he is again. He sent the keeper the wrong way, kept his cool, and slotted it home. Nice finish. I'm going to go to the top. I'm going to go หากเพื่อนดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยจะได้ไม่พลาดคู่เด็ดคู่ดีๆต่อไปนะครับอันนี้อาเซนนันเป็นฝ่ายชนะครับแต่ผลจะถึงขนาดนี้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันขึ้นนี้ครับ results